สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ พบกับหมอทิพย์ปณิชาอีกเช่นเคย ในช่อง YouTube ของเรา วันนี้แม่หมอมาทำ Pick a card ถึงคิวชาวราศีกันย์ ราศีกันย์คือผู้ที่เกิดวันที่ 16 กันยาถึง 15 ตุลาคมนะคะ แม่หมอแบ่งตามโหราศาสตร์ไทยนะคะเพื่อนๆคะนะ แบ่งวันที่ตามโหราศาสตร์ไทย วันนี้แม่หมอมาเปิดในเรื่องของการงาน การเงินความรัก ชาวราศีกันย์ประจำเดือนเมษายนนี้เป็นต้นไป ผลมี 3-6 เดือนนะคะเพื่อนๆคะ หลังจากที่ดาวพฤหัสย้าย ดูในเรื่องของการงานการเงิน ชาวราศีกันย์เป็นเช่นไรนะคะเพื่อนๆคะ วันนี้แม่หมอมีภาพของ องค์พระลักษมี ผู้ประทานความร่ำรวย โชคลาภเงินทองให้แก่เรา ผู้อยู่เบื้องหลังในการอัดคลิปครั้งนี้ ขอความสุขความเจริญความรุ่งเรือง ถึงแก่เพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ทุกๆคนนะคะ วันนี้แม่หมอใช้กลองการ์ดของ อาคานัมนะคะในการเปิดพลังงานหน้าไพ่ สิ่งใดที่ไม่ดีต่อใจถือว่าฟังสนุกๆจากแม่หมอนะคะเพื่อนๆคะนะ เพราะเป็นการเปิดพลังงานหน้าไพ่โดยรวม อาจจะเกิดขึ้นฝั่งเขาหรือฝั่งเราก็ได้นะคะเพื่อนๆคะ แม่หมอขอสับอธิษฐานจิตนะคะนะ แทนเพื่อนๆชาวราศีกันย์ ขอดูในเรื่องการงานของชาวราศีกันย์นะคะนะ แม่หมอขอพลังงานหน้าไพ่ นะ พลังงานนี้มีผล 3-6 เดือนนะคะเพื่อนๆคะนะในเรื่อง ของการงานนะแม่หมอขอดูซิว่าชาวราศีกันย์การงานของคุณเป็นเช่นไรนะคะนะ หลังจากที่ดาวพฤหัสย้ายประจำเดือนเมษายนนี้นะคะ สิ่งใดที่ไม่ดีต่อใจถือว่าฟังเพื่อเป็นไกด์ไลน์ฟังเพื่อความบันเทิงนะคะเพื่อนๆคะ ใบแรก Four of Swords สี่ดาบ ตามด้วย Four of Cups สี่ถ้วย และ Ace of Swords หนึ่งดาบ ตามด้วย The Hermit และใบสุดท้าย The Star แม่หมอคิดว่าชาวราศีกันย์นะคะนะ ปัญหาในเรื่องงานที่ผ่านๆมานะ มันเจอสี่ดาบเข้าไปนะ บางครั้ง อยู่ในช่วงที่เราหยุดนิ่งไหม นะ ถ้าจะตีเหมือนคนที่นอนแน่นิ่ง หรือว่าอยู่ในช่วงที่เราต้อง ฟื้นฟูบำบัดจิตใจนะ เหมือนคนที่นั่งสมาธิอยู่ตามรูปนี้นะคะเพื่อนๆคะนะ แต่เบื้องหลังนะมันมีดาบเห็นไหมนะ ดังนั้นในเรื่องงานของเราบางทีเราต้องใช้ความอดทนมากๆนะ แล้วก็ สภาวะที่เหมือนคน พูดไม่ได้เขาว่าพูดไม่ได้ก็คือการที่เราทำงานไปเนี่ยแต่เรา มีความคิดหรืออยากจะโต้แย้งนะในเรื่องงานเนี่ยแต่เราก็ต้องเก็บไว้สถานการณ์นี้บางครั้งก็เกิดความอึดอัดในเรื่องงานนะคะแม่หมอคิดว่านะหรือบางคนน่าจะอยู่ในช่วงที่เราอาจจะ พักฟื้นรักษาตัวเองนะมีอาการเจ็บป่วยร่วมด้วยไหมในเรื่องงานนะ เพราะมันมีไพ่ของ The Hermit เข้ามาด้วยนะแม่หมอคิดว่าสถานการณ์บางคนนี้ก็อยู่ในช่วงที่อาจจะเป็นช่วงที่ตกงานหรือพักงานสถานการณ์เนี่ย แม่หมอเห็นพลังงานของสี่ถ้วยด้วยนี่ก็คือสถานการณ์คือเราอยู่ในช่วงที่คิดมากคิดเยอะนะ งานเข้ามาเนี่ยเราคิดว่า ถ้าเราทำงานตรงเนี้ยเราจะผ่านไหมนะเราจะไหวไหมเราอยู่ในช่วงที่กำลังนะพินิจพิจารณาเหมือนคนเลือกมากเลือกเยอะในเรื่องงานคิดมากคิดเยอะนะเนื่องด้วยปัญหาที่เข้ามาในเรื่องงานเนี่ยเราผ่านมาเยอะนะสถานการณ์คนที่ทำงานนะคะแม่หมอคิดว่า นะและมันเป็นไพ่ของการที่เราตกอยู่ในช่วงที่มันผ่านมาเนี่ยเหมือนคนที่ต้องต่อสู้ต้องฟาดฟันกับงานนะเขาเรียกว่า Ace of Swords 1 ดาบนะก็คืออยู่ในช่วงที่งานของเราเนี่ย ต้องมีปัญหามีอุปสรรคให้เราต้องฝ่าฟันนะ และตัวเราเองก็อยู่ในช่วงที่ ปัญหาเรื่องงานมันมารุมเร้ามากมายเราก็อยาก เหมือนคนที่ เก็บตัวเงียบนะคะบางคนนะคะนะกรณีที่มีปัญหาในเรื่องงานแม่หมอคิดว่าชาวราศีกันช่วงนี้คุณไม่ค่อยพูดไม่ค่อยเจรจานะถ้ามีหน้าที่ทำงานก็ทำไปแต่ถ้าไม่อยากทำแล้วคุณพักสมองเลยเหมือนคนว่างงานเหมือนคนหยุดงานแบบ แน่นิ่งไม่อยากทำอะไรแล้วตอนนี้นะ อยู่ในช่วงที่เหมือนพักฟื้นนะรักษาตัวเองรักษาจิตใจเพื่อจะดิวตัวเองนะกลับมาต่อสู้งานครั้งใหม่อันนี้แม่หมอต้องบอกนะบางคนท้อแท้แต่บางคนพลังงานที่แม่หมอเห็นอันเนี้ยไม่ท้อแท้แน่นอนเพราะมันเกิดไพ่หนึ่งดาบมันอยู่ในช่วงที่มีปัญหาในเรื่องงานอุปสรรคเข้ามามากมายนะจนเรา เขาเรียกว่าพูดไม่ออกบางครั้งในเรื่องงานนะต้องนิ่งไว้อย่างเดียวแต่เราก็รอการต่อสู้และฟาดฟันนะเพราะไพ่หนึ่งดาบเนี่ยมันมีปลายของเส้นชัยเนี่ยคือมงกุฎ เขาเรียกว่ามงกุฎดอกไม้ไหมเพื่อนๆนะรอเราอยู่นะคะยังไงก็ต้องประสบความสำเร็จในเรื่องงานแต่มันต้องเขาเรียกว่าฝ่าฟันระดับหืดขึ้นคอเหนื่อยมากๆหนักมากๆในเรื่องงานนะบางคนนี่ถึงกลับ ขอพักหน่อยเถอะเหนื่อยเหลือเกินในเรื่องงานนะคะเพื่อนๆคะนะแต่แม่หมอเห็นพลังงานไพ่ที่ดีที่สุดก็คือ The Star เนี่ยมัน มาเป็นใบสุดท้ายนะ ก็เหมือนว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเราบรรดานางฟ้าจากสวงสวรรค์นะ เขาคงจะเล็งเห็นความทุกข์ความเจ็บปวดของเรานะ ในเรื่องงานลงมาประทานเยียวยานะ เทน้ำ สอง control นี้เห็นไหมเพื่อนะซ้ายและขวา เจือจางลงมา อย่างเมืองมนุษย์นะแม่หมอต้องบอกแบบนี้นะคะนะ โอกาสดีๆของชาวราศีกันย์ในเรื่องการงานจะกลับเข้ามานะคะนะ หลังจากที่ดาวพฤหัสย้ายนะ คุณอาจจะได้รับชื่อเสียงจากเรื่องงานก็ได้ ถ้าแม่หมอจะตีความว่า The Star ก็คืองานที่จากคนที่ไม่รู้จักนะ หากเราทำงานเกี่ยวกับ คนหมู่มาก เช่นงาน บันเทิง งานติดต่อสื่อสารเจรจาทั้งหมด จะมีคนเนี่ย เข้ามาให้ความสนใจมากขึ้น งานเราจะโดดเด่นมากขึ้นนะคะนะ หากคนที่ อยู่สภาวะแน่นิ่งนะอยู่ในช่วงตกงานนะคะนะ พลังของ The Star นี้จะนำพาให้คุณเนี่ย ไปได้เจองานที่ดีนะคะนะ แต่อาจจะเป็นงานที่ต้องเกี่ยวข้องกับผู้คนมากๆนะ หรืองานที่มันต้องใช้ หน้าตาใช้คำพูดนะ ใช้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นตัวของเราเนี่ยแสดงศักยภาพออกมานะคะนะ แล้วเราจะได้งานตรงนั้น แล้วผลบั้นปลายชีวิตงานตรงนี้จะทำให้เรามีความสุขความสบายได้นะคะ ในเรื่องงานนะ แม่หมอเป็นกำลังใจนะคะสำหรับเพื่อนๆชาวราศีกันย์ แม่หมอขอสับพลังงานหน้าไพ่นะ ขอดูในเรื่องของ การเงินชาวราศีกันย์ หลังจากที่ดาวพฤหัสย้ายนะ ประจำเดือนเมษายนผลมี 3-6 เดือนนะคะนะ ในการเปิดพลังงานหน้าไพ่ ฟังเพื่อความบันเทิงนะคะเพื่อนๆคะนะ เพราะเป็นการเปิดพลังงานหน้าไพ่โดยรวม ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดก็ได้ อันนี้ฟังเพื่อเป็นไกด์ไลน์ ฟังเพื่อเป็นแนวทางชีวิตเท่านั้นนะคะเพื่อนๆคะ ในเรื่องการเงินใบแรก Knight of Swords 9 ดาบเกิดขึ้นนะคะเพื่อนๆคะ ตามด้วย King of Wands ราชาผู้ถือไม้เท้า และ Six of Pentacles นะ แม่หมอคิดว่าคุณจะได้แรงอุปถัมภ์นะคะนะ ในเรื่องการเงินนะ ตามด้วย Six of Wands และใบสุดท้าย Ace of Pentacles นะ 8 เหรียญ แม่หมอคิดว่าสถานการณ์การเงินชาวราศีกันย์นะคะนะ ปัญหาการเงินที่ผ่านๆมาเนี่ย บางคนบางกรณีนะคะ คุณเจอ9ดาบเข้าไปอันเนี้ย ส่งผลให้เราเครียดวิตกกังวลนะในสภาวะการเงินมากๆนะบางคนนี่ นอนไม่หลับทีเดียวนะเรื่องการเงินแม่หมอคะในกระเป๋ามัน เคยมีเงินเฟื่องฟูอยู่ในกระเป๋านะตอนนี้มัน หดหายไปไหนไม่รู้ค่ะแม่หมอค่อนข้างเครียดเนื่องด้วยภาระนะการจับจ่ายใช้สอยนะช่วงนี้ปิดเทอมอยู่ก็จริงแต่สักพักหนึ่ง หากเรามีเรื่องของบุตรและเด็กเนี่ยเข้ามาที่เราต้องรับผิดชอบเนาะเปิดเทอมก็ต้องมีค่าใช้จ่ายค่ะแม่หมอนะบางคนที่มี ในเรื่องครอบครัวที่เราต้องดูแลนะคะแม่หมอคิดว่า แต่ถ้าหากบางคนที่ยังเป็นสาวโสดหนุ่มโสดเนาะเราก็อยู่ในช่วงที่ว่าเหมือนต้องใช้จ่ายเงินเยอะบางครั้งเครียดนะคะแม่หมอคิดว่านะสถานการณ์ King of Wands เกิดขึ้นนะในไม่ช้าไม่นานเนี่ย สถานการณ์การเงินของคุณจะดีขึ้นนะคะนะเพราะว่า ไพ่ของ6เหรียญนะมันอยู่สภาวะที่ เราอาจจะเจอแรงอุปถัมภ์ค้ำชูนะหรืออาจจะเจอผู้ใหญ่ใจดี <laughs> มาให้ความช่วยเหลือในเรื่องเงินนะคะนะ ท่านสุภาพสตรีนะหรือว่าผู้หญิงนะคะนะคุณอาจจะได้รับความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ใจดีคนที่เข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูนะแต่ถ้าเกิดเราจะตีความว่าหากเรื่องของครอบครัวบางคนอาจจะได้รับเม็ดเงินจากสามีนะมาจับจ่ายใช้สอยหรือได้สิ่งของที่มีค่านะคะนะในช่วงเดือนเมษายนนี้เป็นต้นไปนะคะนะกรณีเงินนะที่เข้ามาในชีวิตชาวราศีกันกรณีคนที่ทำงานเป็นของตัวเองนะอาชีพอิสระเนี่ยแม่หมอคิดว่าอยู่ในช่วงที่คุณกำลังมีรายได้ไพ่ของ8เหรียญนะเราสามารถสร้างเงินได้ด้วยตัวเองเห็นไหม ชายผู้นี้นะดังในรูปกำลังใช้มือตัวเองเนี่ย เขาเรียกว่าสร้างเหรียญขึ้นมาอันเนี้ยก็คือสามารถมีรายได้มีเงินจากฝีมือตัวเองนะบางคนทำงานเกี่ยวกับช่างนะถ้าเป็นท่านชายก็ช่างซ่อมโทรทัศน์วิทยุอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะทุกๆสิ่งทุกๆอย่างเนี่ยทำได้หมดระบบช่างนะรวมถึงแม้งานใหญ่ๆก็คือช่างก่อสร้างหรือสถาปนิกอะไรอย่างนี้นะคะเพื่อนๆคะนะ อันนี้ แล้วก็สถานการณ์ที่ผ่านๆมาเนี่ยเรื่องการเงินมันมีปัญหานะความทุกข์ความเครียดเข้ามาถาโถมแต่หลังจากที่ดาวพฤหัสย้ายชาวราศีกันการเงินของคุณจะดีขึ้นนะคะนะ ไพ่ของ6เหรียญและ6ไม้เท้าเนี่ยควบคู่กันแม่หมอคิดว่านะ เราต้องฝ่าฟันนะและปลายของไม้เท้ามันก็คือเส้นชัยอีกเห็นไหมคะเพื่อนๆคะนะยังไงซะการเงินของเพื่อนๆชาวราศีกันนะคุณจะ มีทิศทางและแนวโน้มไปในทางที่ดีมาก ทั้งคนที่มี สามีคุณอาจจะได้รับเงินจากสามี หรือคนที่ทำงานอิสระมีอาชีพเป็นของตัวเอง คุณจะมีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนนะหากเป็นการค้าขาย หรือว่าอยู่ในช่วงที่เราสามารถสร้างเงินนะมีรายได้เข้ามามากมาย ด้วยที่ว่าชาวราศีกันนะคุณเป็นคนขยันและเป็นคนมีพรสวรรค์ ถ้าจับงานชิ้นใดชิ้นหนึ่งถือว่าไม่พลาดแม่หมอต้องบอกแบบนี้นะคะนะ แม่หมอเป็นกำลังใจในเรื่องการเงินนะคะ ชาวราศีกัน แม่หมอขอพลังงานหน้าไพ่อีก5ใบนะคะเพื่อนๆนะ ดู สถานการณ์ ในเรื่องความรักของชาวราศีกันนะ คุณอยู่สถานการณ์ใดนะคะ ในเรื่องความรัก ประจำเดือนเมษายนนี้เป็นต้นไปนะคะนะผลมี 3-6 เดือนนะคะเพื่อนๆคะนะหรือผลอาจจะมีหากแม่หมอมาทำคลิปอีกครั้งหนึ่งนะสถานการณ์นี้นะคะ ใบแรก King of Swords ราชาผู้ถือดาบ ตามด้วย Knight of Pentacles เด็กหนุ่มถือเหรียญนะหรืออัศวินถือเหรียญนั่นเองนะคะเพื่อนๆคะตามด้วย Queen of Cups ราชินีถือถ้วย Queen of Wands นะราชินีถือไม้เท้า King of Wands ราชาผู้ถือไม้เท้า แม่หมอคิดว่าสถานการณ์ความรัก ชาวราศีกันนะ คุณจะเจอคู่ที่ถูกใจแม่หมอคิดว่านะ หากเป็นคนที่ สาวโสดหรือหนุ่มโสดอยู่นะเขาเรียกว่าคุณจะเจอคู่ที่มันมีเคมีที่ตรงกัน ต่างฝ่ายต่างเฝ้ามองกันมานานแล้วนะสถานการณ์นี้ แต่พลังงานของจักรวาลพลังงานของดวงดาวนะเขาจะจูนให้คุณเนี่ยมาได้พบได้เจอกันบางคนเจอแล้วแม่หมอต้องบอกแบบนี้นะคะนะสถานการณ์เนี้ยคนคนนี้เป็นคนที่เฝ้ามองเรามานานนะอยากจะมาหยิบยื่นสิ่งดีๆให้แก่เราเขากอดเก็บความรู้สึกไว้นะตัวเราเองก็มุ่งมองเขาอยู่คนคนนี้น่าจะเป็นคนผอมสูงผิวสองสีหุ่นสันทัดนะคะเพื่อนๆคะนะคนคนนี้เป็นคนที่มีความมั่นคงและมาดนิ่งๆนะบุคลิกตัวเราเองก็เช่นกันเป็นคนที่มีความมั่นคงในความรักแล้วเราก็เป็นคนที่อยู่ในที่ของเราทำงานทำเงินนะอยู่ลักษณะแบบหากเป็นท่านหญิงก็เป็นคนที่บุคลิกดูดีนะหากงานเราเนี่ยต้องทำอยู่กับคนหมู่มากเราจะมีความโดดเด่นทั้งในเรื่องการพูดการเจรจานะแล้วก็การแต่งตัวที่ดูดีแม่หมอคิดว่านะคะนะ สถานการณ์นี้หากตีพลังงานหน้าไพ่อีกอย่างหนึ่งก็คือคนที่ คนรักของเราเนี่ยมีการเลิกราหรือตัดจบ มีการยกดาบขึ้นมาตัดสินปัญหากันบางอย่างไปแล้วนะ แม่หมอคิดว่า แต่คนคนนี้เขายังเฝ้ารออยู่ เราเองก็เงียบ เขาเองก็เงียบ แม่หมอขอตีสถานการณ์ความรักแบบนี้นะคะนะชาวราศีกันย์ กรณีคนที่เลิกรากันไปหรือห่างหายกันไปแล้วเนี่ย ต่างฝ่ายต่างนิ่งเงียบนะ ต่างฝ่ายต่างดูชั้นดูเชิง แต่ต่างฝ่ายก็ยังกอดเก็บนะ แต่เราก็เหมือน เธอจะเข้ามาก็เข้ามานะ เข้ามาดีฉันดีด้วย แต่ดูก่อนว่า สถานการณ์ที่เราตัดจบหรือเลิกลากันไปแล้วเนี่ย มีปัญหากันเนี่ยนะ เธอทำอะไรไว้ ถ้ากลับมาดีขึ้นไหม อันเนี้ยแม่หมอคิดว่าชาวราศีกันย์หากเป็นท่านหญิงนะคะ หรือว่าท่านชายนะที่มารับชมรับฟังคลิปนี้ สถานการณ์คนที่เลิกลากันไปแล้ว คุณอยู่ในช่วงที่ต่างฝ่ายต่างนิ่งนะ ดูชั้นดูเชิง แต่ก็ยังไม่ได้ปล่อยวางไปไหนนะ แล้วโอกาสที่จะกลับเข้ามาสานสัมพันธ์มีอยู่มากทีเดียว แม่หมอเห็นพลังงานนะ แต่ค่อนข้างช้าหน่อยหนึ่ง แต่ว่าการกลับมาครั้งเนี้ยเป็นไปได้แน่นอนนะคะนะ หลังจากที่ดาวพฤหัสย้าย แม่หมอเป็นกำลังใจนะคะ ทั้งในเรื่องการงานการเงินความรัก ชาวราศีกันย์ ขอให้คุณประสบความสำเร็จในทุกๆด้าน วันนี้แม่หมอขอขอบคุณทุกการกดไลค์กด Subscribe และกดติดตามช่องของแม่หมอด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆทางขวามือนะ ตัวสีแดงๆนะคะ เพื่อนๆคะ จะได้ไม่พลาดรับชมรับฟังนะ เวลาแม่หมออัดคลิปนะ มีเพื่อนๆเข้ามาแสดงคอมเมนต์หรือรับชมรับฟัง รู้สึก ปลื้มใจมากๆนะคะ เพื่อนๆคะ วันนี้แม่หมอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ